สยาม NISSAN ร้อยเอ็ดจัดงาน NISSAN ขอบคุณจากใจทาง NISSAN จะตอบแทนลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการ NISSAN ร้อยเอ็ดนะครับก็จัดให้ลูกค้าทุกคนได้มีความสุขมีการจับรางวัลแจกทุกชั่วโมงนะครับมีแจกทองทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็มีแคมเปญพิเศษไม่ต้องมีเงินดาวน์สักบาทออกรถได้เลยนะครับของ NISSAN ลิสซิ่งนะครับ แล้วก็มีรถให้ทดลองขับทุกรุ่น NISSAN X-Trail NISSAN Juke นะครับแล้วก็ใหม่ล่าสุดน้องใหม่ล่าสุดก็คือ NISSAN นาวาร่า190 แรงม้านะครับ นะฮะเชิญลูกค้าทุกคนมาลองได้ตลอดนะครับหลังจากเลยหมดงานไปแล้วก็ยังมาทดลองได้นะครับ แล้วก็ส่วนลดเยอะที่สุดนะตอนนี้วันนี้ที่ทำวันนี้นะครับ 90,000 บาท ขอเชิญลูกค้าทุกท่านมาใช้บริการนะครับที่สยาม NISSAN ร้อยเอ็ดครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วแบบนี้
พร้อมแล้วนะเดี๋ยว
ดังอีก
ดังอีก
ดังอีกดังอีก
อีกอีกอีกขอเสียงกรี๊ดต่อเนื่องให้กับพี่ไผ่พงศธรและพี่ลำยองน้องอีนาค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
พี่ไผ่ค่ะ สวัสดีคุณลำยองค่ะ หู หู
อะไร
ฮะ
เดี๋ยวนะสองคนนี้ตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ยเห็นแต่ในทีวีตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ต้องลองดูนะฮะ
ลองดูทักทายลองทักทายก่อนดูสิว่าใช่ตัวจริงไหม
ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับผมไผ่พงศธรครับพี่น้องครับ
นี่
สวัสดีค่ะลำยองบางหินอ่าวค่ะ
นี่ ตัวจริงเสียงจริงนี่วันนี้สองท่าน
หลบข้างหน้าไหมครับผมว่า
ค่ะ
อ๋อได้เหรอคะพี่
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ข้างหน้าอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวตก
อ๋อพอแล้ว
ลงดีกว่า
เวที
วันนี้มาทำอะไรกันคะสองท่าน
เออ
วันนี้จะมาซื้อรถครับ
ซื้อรถ
จริงไหม
ครับ
เจ้าหน้าที่คะเตรียมนะคะ
ใบจอง2 ใบ
สองใบ
ครับ
200 ใบ
นอกจากซื้อรถแล้วทำอะไรอีกคะพี่ไผ่
วันนี้จะมามอบเพลงมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วก็อยากจะว่าวันนี้นะครับ NISSAN นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
นี
นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษแน่นอนรา
่
ค่ะ
คารถของแจกของแถมมากมาย
พี่รู้ไหมที่
นี่
แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำด้วยใช่ไหม
นี่เนี่ย เขาให้ดาวเท่าไหร่รู้ไหมพี่
เท่าไหร่ครับ
0
0 บาท
บาท
ศูนย์บาทจริงเหรอ
จริง
จริง
ขอ4 คันครับ
พูดแล้วนะ
อ้าว400 คันค่ะ
พูดแล้วนะกล้องวงจรปิด
ครับ คือดาวแล้วเราไม่ต้องผ่อนงวดต่อใช่ไหม
ผ่อนใช่ไหม
อ่ะผ่อนพี่
เอาเลยครับ
ผ่อน
นะผ่อน
อ๋อแต่มีข้อแม้ไหมศูนย์บาทเนี่ย
ต่ อ มี ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นต้องจองในงานนี้ในงาน
จริงหรือเปล่า
สวัสดีค่ะลำยองน้องพี่นาค่ะ เอาหัวไปเถอะ เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยคอยก็ง่วงเงาเงาก็อยากมอมเหล่าหา แล้วเอาผัวไปเถิน ป้าพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาคือสีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสีไปนะฮะฮ่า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 ก็คอยก็ง่วงเงาเงาก็อยากมอมเหล่าหา แล้วเอาผัวไปเถอะ ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะข่อยขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้ แต่เดี๋ยวนี้นะแต่จับอะไรก็เมื่อสิเอาผัวไปเถอะ ให้มันเบิดแนวสงสารเอาถ่ายรูปด้วยเอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถินสิเอาผัวไปเถิน เสียงอยู่ไหนเสียง เฮ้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  ค มีแม่พ่อไปขอเอาสิจะเหมือนของฟรีอย่างนี้ก็คงไม่ไหวถ้ารักกันอยู่ก็รู้ต้องทำยังไงอย่าทำมือไว้ได้ไหมมันจักกะจี เจอใครก็ฝากความรักมาบอกผู้จริงหรือหลอกช่วยบอกให้เคลียร์สักทีเชอเบอร์คิดฮอดมาต่อเรามิซิลีอยากรู้ละสิเป็นแฟนต้องทำยังไง จีบเอาสิคะ จีบเอาสิคะ เปิดใจรุ่นนะชอบก็มาจีบเลยจีบมาสักดอกเพียงแต่บอกคิดถึงจุงเบยอยากมาเป็นเคยแม่กับพ่อก็ต้องแก่ใจ จีบเอาสิคะ จีบเอาสิคะ เปิดใจลูกนะอ่ะอ่ะอ่ะอย่าว่าแต่อายการรักสักหน่อยของอร่อยไม่มีขายเสิร์ฟความจริงใจด้วยดอกไม้มาให้สักดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก อ่ะ เนื้อแฟนเนอเนื้อแฟนเนอเนื้อแฟนเนอละเนื้อแฟนเนอ เฮ้ สาวกระเทยบ้าสหน่อยมาซอยสิ่งใส่กัน ซอยซอยพี่น้องฟังซอยค่ะ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่เราบินความฝ่ายมี นกแต่แต่เราบินความฝ่ายมี คนใดที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดเลย สาใจละสาใจหมูเฮาสาใจละสาใจที่งานลำยังไปสิงานบ้านหุบตองพระมันมาประเทศเต็มที่แต่แต่ละขาเราเคยมี ใส่
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจสวัสดีครับ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจนี่คำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อายคิดเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาดัง เอาไปใส่แต่เด็ก ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่นะหลากหลายที่ เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ ซอยห้องดาว คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอ ขอเสียงคนร้อยเอ็ดนะครับ อ้ายน้อง คนบ้าน ให้โศกให้มันให้มังให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี เด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน เอาคนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ สุดๆในเจ้าของเนี่ยอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเจอเรื่องดีหรือร้าย อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอให้คำว่ารักอย่างเต็มใจ คนที่เธอบอกใครใคร ว่า ว่าเราเป็นแฟนกัน คือว่าห้องได้ อยู่กันพร้อมนี้ห้องจังไดเธอ ออกรวมเป็นความยากจน แบกความขัดสนก้าวสู่ถนนของคนตามฝัน บ่าวบ้านไกล มีทุนร้อนคือพรสวรรค์ ร้องเพลงรำพัน จากหัวใจข้างในที่เหงา บอกเล่าความฝัน ความหมายของคนบ้านนอก ร้อยเรียงเรื่องราว ที่ผ่านบนทางสัญจร หนุ่ม ตามฝันจากบ้านไกลชื่อที่ครูสลาตั้งให้ นามว่าไผ่พงศธร จากท้ายแรงงานจากข้างทางฝันเคยพเนจร มาร้องเพลงเฝ้าวอน ขอแรงใจจากแฟนแฟน ได้มีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน ไม่อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ แม้เรา ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็น สวัสดีครับผมไผ่พงศธรครับ
สวัสดีค่ะ ลำยองหนองหินห่าวค่ะ
มีคนละไม่เนาะ
มีคนละไหม
นะครับวันนี้ดีใจครับมีโอกาสได้มาร่วมมอบความสุข
<laughs> ค่ะ
นะครับเราก็มาได้ขอบคุณสยาม NISSAN ร้อยเอ็ด
แม่นค่ะ
นะครับที่ให้โอกาสผมนะครับไผ่พงศธรพร้อมครับ
พร้อมกับลำยองหนองหินห่าวค่ะ
ผมมามอบความสุขให้พี่น้องเฮาและที่สำคัญมื้อนี้นะครับดีใจที่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมยามบ้านเฮา
ค่ะ
นะครับจังไดก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะลำยองหนองหินห่าวก็ดีใจค่ะแม่นร้อยเอ็ดก็อยู่ไกลสารคามนะคะ <laughs> แม่นค่ะดีใจหลายที่ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาเยี่ยมมายามบ้านเจ้าของค่ะ
จากลาม ครับผมอากาศที่ร้อนพี่น้องเฮาก็ยังให้กำลังใจหลาย
ค่ะแม่
นะครับแล้วก็มื้อนี้ครับพี่น้องครับนะครับขอบคุณNISSANหลายๆที่ให้โอกาสสำหรับพวกเราสองคนแล้วก็ฝากอัลบั้มไว้ในกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อนะครับผมไผ่พงศธรมีอัลบั้มชุดใหม่แล้ววางแผงทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ แม่ ค่ะ ค่ะ
อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึงโหลดเพลงดอกจัน123 7003แล้วก็กดโทรออกเด้อพี่น้องเด้อ
เพลงนี้ดังๆเด้
นะครับ แม่นบ่ล่ะเปิดแห้งแห้งดังแม่นบ่
แม่นยอด <laughs> แม่น
ถ้าปิดบ่ได้ยินเลย
<laughs>
นะครับของลำยองมีผลงานอีหยังแน่นอน
กะตอนนี้นะคะซิงเกิลแรกก็คือเอาผัวไปเทิร์นนะคะที่ในช่วงกำลังโปรโมทอยู่นะคะกะไปที่ดอกจัน1237050แล้วก็โทรออกค่ะอย่าฝ่าวางสายนะคะให้ฟังโอเปอเรเตอร์บอกก่อนนะ
ครับ แม่แล้วที่สำคัญอย่าลืมเติมเงินนะ นะครับโชคดีครับมีความสุขร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดสมหวังนะครับแล้วก็พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพอกันได้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ